มาสาธิตเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดศีรษะปวดคอนะครับที่ ลักษณะเป็นอาการที่เรื้อรัง ซึ่งมีอาการคอแข็งเป็นลำนะครับส่วนที่แล้วก็ส่วนบ่าก็จะแข็งโดยเฉพาะส่วนของกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ในช่วงเนี้ยที่พบมากและมีอาการตึงแข็ง ถ้าเรานวดด้วยการนั่งนะครับผู้ป่วยถ้ามีอาการมากๆเนี่ยก็จะต้านมือ เพราะฉะนั้นท่านี้จะเป็นท่าที่ผู้ป่วยจะไม่ต้านมือเรา วิธีการนวดนะครับ อันดับแรกเราก็จะนวดที่บริเวณเส้นคอนะครับ เส้นคอ เราก็จะวางนิ้วนะครับ แล้วก็กดเน้นเข้าไป นะครับ ซึ่ง ผู้ถูกนวด จะไม่สามารถหนีมือนะครับ เราก็จะกดไล่จนกระทั่งถึงบริเวณกำด้น ครับ กดประมาณ 3-5 ครั้ง นะครับ กด 3-5 ครั้ง พอได้ 3-5 ครั้งแล้ว เราก็คลายดูว่าบริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้นิ่มไหม เสร็จแล้วเราก็จะมายืดกล้ามเนื้อข้างนะครับ กล้ามเนื้อตรงบริเวณบ่านะครับ ยืดออกด้านข้างเลย แค่นิ้วกดยืด นะครับ จำนวนครั้งอยู่ที่ความตึงของกล้ามเนื้อ บางครั้ง 3 ครั้ง 5 ครั้ง 7 ครั้ง ก็เพิ่มเข้าไปได้ จนกว่า กล้ามเนื้อที่มันยึดติดอยู่มันจะหลุดออกไป เสร็จแล้วก็มายืดกล้ามเนื้อตรงส่วนนี้นะครับ เส้นวิหกวัตพัฒนะครับ ดึงลง นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะยืด <coughs> ตรงบริเวณเส้นข้างคอ ไปตรงร่องสะบัก นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จับดูว่า กล้ามเนื้อคลายตัวยัง ถ้ายังก็ให้เรางัด ส่วนล่างของ บ่าเนี่ยขึ้นมานะครับ กดเข้าไปข้างล่างแล้วก็ดึงขึ้นยืดนะครับ เพราะบางที มันจะมีแคลเซียมหรือว่าพวกหินปูนเข้ามาเกาะอยู่ในกล้ามเนื้อ นะครับเราก็ดึงยืด พอเราเห็นว่านิ่มแล้วเราก็กลับมาข้ามอีกด้านหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดนะครับ กดลงไปเลย เอามืออีกด้านหนึ่งเนี่ยป้องเอาไว้อีกด้านหนึ่งเรากดเข้าไป พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลายนะครับ ดึงเลย ดึงเส้นบ่า ดึงเส้นวิหกวัตพัฒน์ เสร็จแล้วเราก็ดึงเส้น ข้างสะบัก พอเสร็จแล้วเราก็ดูว่านิ่มยัง ถ้าสมมติว่ามันยังมีตึงอยู่ด้าน ชิด กระดูกคอตรงเนี้ยมันยังแข็งอยู่ เราก็ จะมาใช้ศอกช่วย เพราะว่าไอ้ส่วนปลายของกล้ามเนื้อจะอยู่บริเวณแถวนี้ นิ้วเราจะแรงไม่พอ เราก็ ใช้มือใช้ศอกเกาะแล้วดึงลง นะครับ กระตุกลงนิดเดียว กล้ามเนื้อบริเวณนี้ก็จะเลื่อนลงนะครับ มันก็จะคลายตัว นะครับ แล้วเราก็ยืดนะครับ ดูว่ากล้ามเนื้อ บริเวณหลังสุด เบาหมดไหม ถ้าสมมติว่าหลังเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ เราก็จะมากดนะครับ บริเวณข้างคอเป็นการกดนิ้วคู่ ครับ กดเข้าไปเลยนิ้วคู่ นะครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับก็ กดเข้าไป1 2ลงถึงฐานคอนะครับประมาณ3จุดนะครับกดคู่ กดตรงเข้ามาทั้งคู่แล้วก็กดเข้าบริเวณใต้ ฐานกะโหลกพอดีเลย กดตรงดิ่งตรงลงไป อันนี้คือกรณีที่เจ็บคอนะครับเจ็บศีรษะปวดศีรษะแล้วก็มีอาการมึนศีรษะทั้งหมด ทีนี้เราก็จะเพิ่มท่ากรณีที่มีอาการ ถ้าเราก็จะเพิ่มอีกท่านึงนอนตะแคงนอนตะแคง นอนตะแคงหน้าไปทางนู้น เราก็จะให้ ผู้ถูกนวดเนี่ยนอนตะแคงเพื่อที่จะมายืดเส้นเกลียวคอ นะครับ เส้นเกลียวคอหมายถึงเส้นบริเวณข้างคอที่บางคนจะปวดร้าวมากนะครับ เราก็จะเกาะนะครับเกาะแล้วใช้มือเนี่ยยืดนะครับ ยืดขึ้นไปเลย อันนี้จะดูเหมือนเจ็บแต่จริงๆไม่เจ็บนะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ ยืดเพื่อให้ กล้ามเนื้อเกลียวคอเนี่ยมันหลุดวันนั้นคนที่มีอาการคอตกหมอนหรือว่าอาการคอเก้งนะก็จะสามารถที่จะช่วยตรงนี้ได้ นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ให้ผู้ถูกนวดเดี๋ยวลองดูว่านิ่มขึ้นไหมเบาขึ้นไหม ถ้าเขาเบาขึ้นแล้วก็แสดงว่าอาการปวดศีรษะส่วนหลังก็จะดีขึ้นนะครับ ก็การสาธิตเรื่องปวดศีรษะก็มีอยู่เท่านี้ครับสวัสดีครับ